สวัสดีครับ วันนี้พบผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับมังงะเรื่องคนคลื่นคลั่งนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับเป็นของวิบูลกิจคอมิกนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์ยู คุไรชินะครับ กับอาจารย์คาสุอินาเบะนะ อาจารย์ยูเนี่ยจะเขียนเรื่องนะครับ ส่วนอาจารย์คาสุจะเป็นคนวาดภาพนะครับ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนเขียนสคริปต์นะครับ นั่นก็คือคุณครูธนากะนะ จุดเด่นของเรื่องนี้นะครับ คือลายเส้นนะครับที่ค่อนข้างที่จะสยองพอสมควรเลยนะครับเสือสยองเลยนะ ก็ เป็นลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ ยูสุอยู่แล้วนะครับไอคาสุอยู่แล้วนะครับ เนื้อเรื่องนะครับจะเป็นแนวระทึกขวัญสยองขวัญนะครับ ใครที่ชอบแนวแบบโหดๆเนี่ย แล้วก็สืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วตัวเอกเนี่ยจะเป็นแบบคนที่แบบเป็นตัวร้ายหรือคลั่งนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเหมาะเลยนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Death Note เลยนะครับ เรื่องนี้ ที่ตัวเอกเนี่ย จะเป็น ตัวร้ายนะครับ แล้วก็ฝ่ายตำรวจจะเป็นฝ่ายไล่ล่านะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมเนื้อเรื่องกันเลยครับผม ในส่วนของด้านเนื้อเรื่องนะครับ จะโฟกัสไปที่ตัวละครสองตัวนะครับ คือตัวเอกของเรานะครับ นาสึคุงนะ หรือในภายหลังเขาใช้ชื่อคำว่าเอ็นนะครับ นาสึคุงนะครับ เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อธรรมดานะ เขาต้องทำงานเก็บเงินนะครับ เพื่อเอาไปผ่อนหนี้นะครับ ที่พ่อได้ทำไว้ แล้วก็ต้องเลี้ยงดูแม่ที่ติด สุราเรื้อรังนะครับ สิ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจของนาสึคุงได้นะครับ ก็คือวงไอดอลนะครับ ที่ชื่อว่าเลอเฟยนะ แล้วก็มีสมาชิกเนี่ยที่ชื่อว่าคันสกินะครับ คันสกินะครับ เป็นไอดอล ที่เป็นเพื่อนในสมัยเรียนของนาสึคุงนะ ทำให้ นาสึคุงเนี่ยแบบชื่นชอบเธอคนนี้มากนะครับ แล้วก็ต้องการสนับสนุนเธอนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องในช่วงต้นนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเอกนะครับ ที่ทำงานร้านสะดวกซื้อนะ ระหว่างที่เขาทำงาน ร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันก็จะมีเวลาพักกลางวันนะครับ ตัวพระเอกของเราเนี่ยก็จะมาพักกลางวันโดยการใส่แว่น วี อาร์ นะครับ แล้วก็ เหมือนกับการไปดูคอนเสิร์ตไอดอลนะครับ ผ่านทาง วี อาร์ นะครับ ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขมากนะ ระหว่างการดูนะครับ แต่ระหว่างการดูเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนนะครับ เอาออกมาสูดดมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ผ้าเช็ดหน้านั้นนะครับ เป็นของคันสกินะครับ หรือหนึ่งในสมาชิกวงไอดอลเลอเฟยนั่นเองครับ ตัวของนาสึคุงเนี่ยได้ผ้าเช็ดหน้านี้มาในสมัยตอนที่เขาเรียนนะครับ ในสมัยที่เขาเรียนนะเขาได้โดนคนกลั่นแกล้งเป็นประจำนะ จนวันหนึ่งนะครับ คันสกินะครับได้มาเห็นตัวนาสึคุงเนี่ยที่สภาพแบบ เลือดกำเดาไหลเพราะโดนซ้อมนะเขาก็เลยให้ผ้าเช็ดหน้ามาไว้นะครับ แล้วก็ให้ไปเลยนะ นั่นคือความประทับใจแรกที่นาสึนะครับ มีต่อคันสกินะครับ ทำให้เขาต้องการที่สนับสนุนคันสกิเนี่ยเป็นไอดอลอันดับหนึ่งให้ได้นะ พอระหว่างที่หมดการพักกลางวันนะครับ ตัวนาสึคุงนะครับก็ต้องมาปฏิบัติงานที่ร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะต้องคิดเงินแล้วก็บริการลูกค้านะครับ การทำงานนะครับเต็มไปด้วยความกดดันอันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่กดขี่เขานะครับ หรือเจอคนแก่ที่สั่งของช้าๆนะครับทำให้เขาเนี่ยกดดันนะครับ เลยต้องการจะให้คนในร้านค้าเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็คือเป็นผู้จัดการกับเพื่อนของเขานะ เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ เขาก็เลยกดกิ่งนะครับ เพื่อเรียกมา แต่สองคนนั้นก็ทำตัวเมินเฉยนะครับ แบบไม่ต้องการจะช่วยพระเอกก็ปล่อยให้ตัวพระเอกของเราเนี่ยทำงานคนเดียวนะครับ จนพระเอกของเราเนี่ยต้องออกมาตามเลยนะว่าให้มาช่วยงานหน่อยนะครับ เพราะว่างานในร้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับ จนสองคนนั้นนะครับก็ต้อง มาช่วยทำงานในร้านนะครับ แล้วส่วนพระเอกเนี่ยจะต้องไปทำหน้าที่ทิ้งขยะนะ เขาก็ออกไปทิ้งขยะโดยปกตินะครับ แต่ระหว่างที่ตัวเอกไปทิ้งขยะนะครับ ตัวผู้จัดการเนี่ยก็ทำความสะอาดนะ แล้วก็เห็นว่าข้าวของของตัวเอกเนี่ยของพระเอกเราเนี่ยครับมันตกลงมาบนพื้นนะครับ ก็มีผ้าเช็ดหน้าบ้าง มีพวกอัลบั้มไอดอลมากนะครับ ผู้จัดการก็คิดว่าผ้าเช็ดหน้านี้มันเป็นของแบบมันตกพื้นแล้วอาจจะไม่ใช้ก็เลย ทิ้งลงถังขยะไปนะครับ พอตัวเอกเรากลับมานะครับ ก็ตามหาผ้าเช็ดหน้าอย่างหนักหน่วงนะ แต่เขาก็หาไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่าผู้จัดการเนี่ยได้ทิ้งไปแล้วนะ เขาได้ทำการสอบถามผู้จัดการนะครับ ว่าผ้าเช็ดหน้าของเขานะครับ มันหายไปไหนนะ ผู้จัดการก็เลยบอกว่าเขาได้ทำการทิ้งไปแล้วนะครับ ตัวเอกของเราฟิวขาดสุดขีดครับ เพราะผ้าเช็ดหน้าอันนั้นนะครับ เป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขานะครับ ให้มี กำลังใจในการทำงานหรือมีชีวิตต่อไปนะครับ เขาได้ทำการบีบคอผู้จัดการนะ แล้วก็ทำการต่อสู้กัน พักหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยต้องวิ่งหนีออกมานะ แล้วก็วิ่งกลับไปบ้านนะครับ ระหว่างที่เขากลับบ้านนะครับ เจอสิ่งที่แย่ลงไปอีกนะครับ นั่นก็คือ แม่ของเขานะครับ ที่เป็นโรคติดสุราเรื้อรังนะกำลังจะเอาเงินของเขาไปซื้อสุรากินนะครับ ทำให้นาสึคุงเนี่ยฟิวขาดเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำงานเหนื่อยๆเงินที่เขาได้มาเนี่ยจะต้องเอามาผ่อนหนี้แล้วก็ต้องให้แม่กินเหล้าอีกนะครับ เขาก็เลยไล่แม่เนี่ยออกจากห้องไปนะครับ แล้วตัวเขาเนี่ยก็ทำสิ่งที่เขาชอบนะก็คือการดูไอดอลของเขาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าระหว่างที่จะดูนะครับ เขาให้ทำการปรับแต่งอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับแว่น วี อาร์ และหูฟังนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูหูนะ การเสียบครั้งนั้นนะครับทำให้ไฟฟ้านะครับช็อตเขานะครับ แล้วก็ เสียชีวิตไปในที่สุดนะครับ แต่การที่จะเสียชีวิตไปธรรมดานะครับ ตัวของเขาเนี่ยกลับหลอมรวมกับกระแสไฟฟ้านะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ชนิดใหม่นะครับ ที่มันสามารถหลอมรวมกับกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ผมจะขอเรียกเขาว่ามนุษย์ไฟฟ้าแล้วกันนะ ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยคือสามารถไปในทุกสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ โทรศัพท์ ได้ทุกอย่างครับ ลิฟต์หรือแม้กระทั่งประตูร้านสะดวกซื้อนะ เขาสามารถควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ แน่นอนครับ เมื่อเขาได้กลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้าแล้วนะครับ สิ่งเดียวที่เขาจะทำนั่นก็คือสนับสนุนไอดอลของเขานะครับ นั่นคือคันสกิคุงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะทำการสนับสนุนนะครับ เขาต้องทำการล้างแค้นทุกคนที่เคยทำกับเขาไว้ก่อนนะครับ แน่นอนครับ ตัวเอกนะครับได้ทำการคิดบัญชีกับผู้จัดการที่ทิ้งภาชนะเขาไปนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยที่ไม่ได้ช่วยเขาทำงานนะครับ สองคนนะครับไปเป็นสองคนแรกนะครับ ตายครับ จากนั้นนะครับ ตัวนาสึคุงนะครับ ก็ได้ทำการปฏิบัติการปกป้องนะครับ ไอดอลที่เขาชื่นชอบนะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่พิมพ์ว่าไลค์ไอดอลของเขานะครับ เขาจะส่งคนพวกนั้นนะครับ ตายเรียบครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเป็น stalker นะครับ ติดตามตัวไอดอลเนี่ยไปทุกหนแห่งนะครับ เขาก็จะการฆ่าทิ้งครับ โดยให้ลิฟต์เนี่ยหนีบนะครับ ตายครับ หรือแม้กระทั่งคนที่วิจารณ์ไอดอลนะครับ ออกทีวีนะครับ เขาก็ทำการฆ่าออกทีวีเลยครับ โดยให้หลอดไฟเนี่ยหล่นลงมาเสียบหน้าตายนะครับ การกระทำทุกอย่างนะครับทำให้กระแสสังคมเนี่ยเป็นไปทางที่แปลกมากครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้คนในเมืองเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ จนถึงเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวเอกนะครับ หรือพระเอกของเราเนี่ยได้ทำการฆ่าไอดอลทั้งวงนะครับ ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นคู่แข่งของวงไอดอลที่เขาชอบนะครับ ตายยกคันรถนะครับ อันนี้ก็คือเหตุพฤติกรรมคร่าวๆของตัวเอกของเรานะครับ เพื่อต้องการที่จะทำให้ไอดอลที่เขาชื่นชอบเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับ ส่วนโทนในเรื่องต่างๆนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นระทึกขวัญนะครับ มีเลือดสาดบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการสืบสวนสอบสวนอยู่นิดนึงนะ เนื่องจากตัวเอกเนี่ยเป็นตัวร้ายนะครับ หรือเป็นพวกผู้ก่ออาชญากรรมนะทำให้ต้องมีฝ่ายตำรวจเนี่ยคอยตามไล่ล่าเขานะครับ กลิ่นอายจะเหมือน Death Note นิดๆนะครับ ที่จะเป็นตัวเอกที่เป็นมนุษย์ไฟฟ้านะครับ กับตำรวจที่ตามสืบนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝ่ายตำรวจเนี่ยก็มีของดีไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าได้มีสองนักสืบเอกชนที่เป็นฝาแฝดกันนะครับ ที่แรกเกิดมาเนี่ยหัวสมองเนี่ยติดกันนะครับจนทำต้องต้องให้ผ่าหัวสมองแยกออกมานะครับทำให้สองคนนี้มีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับตัวเอกของเรามากเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ต้องลองมาติดตามชมได้ในคนคลื่นคลั่งครับ ครับเรามาดูในด้านของรูปเล่มนะครับ รูปเล่มนะครับก็เป็นมาตรฐานวิบูลกิจนะครับ ก็ยังติดกันศาสตร์แดงอยู่นิดนึงนะ ข้างบนเนี่ยไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่เอาออกไปนะครับ แต่ถือว่าทำได้ดีกว่าสมัยก่อนนะที่แบบทั้งแถบนี้เป็นคำว่าวิบูลกิจหมดเลยนะครับ กระดาษนะครับก็เป็นไปตามอนุรักษ์นิยมนะครับ ของวิบูลกิจที่ใช้กระดาษนี้มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ก็ยังเป็นกระดาษเดิมนะ เป็นกระดาษพูฟนะครับ กระดาษต่ำสุดนั่นเองหมึกนะครับก็จะให้ความอินในการอ่านนะ เพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมัน dark นะครับ ถ้าอ่านนานๆเนี่ยมือของท่านก็อาจจะ dark ได้นะครับ ถ้าเอามือไปถูนะฮะ ก็อาจจะติดรอยนิ้วมือดำๆมาหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะฮะ อ่าอันนี้ไม่ติดนะ แต่อ่านนานๆอาจติดนะครับ แต่ ในราคา เก้าสิบ บาทนะครับ ได้กระดาษประมาณนี้เนี่ย บางคนอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าท่านเนี่ยเป็นคนที่อ่านค่ายวิบูลกิจมานานแล้วนะครับ แล้วก็ชอบการ์ตูน แนวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อมาหาอ่านได้นะครับ ผมชื่นชอบมากเลยนะ ก็ซื้อมาเก็บนะครับ เอาจริงๆกระดาษเขาก็ไม่ได้แย่ ขนาดแย่มากนะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่าสยามในขั้นกระดาษพูฟด้วยนะ เพราะว่ากระดาษอันนี้น่าจะหนักกว่านะครับ อ่า นี่กระดาษพูฟนะ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพข้างในนะครับ เป็นลายเส้นของอาจารย์เขา อ่า ลายเส้นเนี่ยสวยสดงดงามนะครับ แต่ตรงไหนที่มันมืดๆเนี่ยมันอาจจะมืดตื้อๆไปหน่อยนะครับ ก็จะมี ไอดอลนะครับ ที่ตัวเอกของเราเนี่ยชื่นชอบนะ อ่า นี่จะเป็นตอนที่ตัวเอกเนี่ย มาพักนะครับ เพื่อ ชาร์จพลังเพื่อแบบไปทำงานเป็นร้านสะดวกซื้อนะ เขาก็ต้องมามีพักผ่อนกันบ้างนะครับ ลายเส้นเนี่ยสวยมากนะครับ ของอาจารย์ท่านนี้เนี่ย ของอาจารย์คาสุนี่เป็นลายเส้นที่แบบเป็นเอกลักษณ์นะครับ นะ อันนี้ก็คือรูปเล่มนะ ส่วนปกในเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ปกในก็จะเป็นสีนี้นะครับ ขาวชมพู ผมว่ามันสวยมากเลยนะ ปกในนี่ก็สวยเหมือนกันเวลาไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมว่าใช้ได้เลย สวยๆ ผมใส่คืนก่อน หนึ่งเล่มนะครับ ก็จะมี เนื้อหาอยู่ที่ เจ็ด ตอนนะครับ มีทั้งหมดนะครับ สี่เล่มจบนะ ปัจจุบันนี้ออกมาครบแล้วนะครับ ก็ตกเล่มละ เก้าสิบ บาทนะ สี่เล่มก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ถ้าใครชื่นชอบมังงะแนวสยองขวัญเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการแนะนำ มังงะเรื่องคนคลื่นคลั่งเท่านี้นะครับ แล้วในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็น คลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ